สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่มังงะเรื่อง คุณพ่อจากนรกกันนะผม ตอนนี้ก็เป็นตอนที่4กันแล้วนะครับ ก็ ก่อนที่ ขออภัยนะ คนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ก็สามารถดูตอนที่1ได้ข้างบนตัวไอเลยนะครับผมจะแปะไว้ให้ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังนะผมนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมนะครับ ก็อย่ารีรอและชักใยไปผมไป แกกล้ามากนะที่มาพูดแบบนี้กับหัวหน้าของเราอ่ะ แกอยากตายมากหรือไงฮะ ใจเย็นๆก่อนนะ เรามาที่นี่เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับสัญญาเราไม่ได้ต้องการที่จะต่อสู้ ดังนั้นโปรดระวังปากของนายด้วย โอ้ เธอก็คงเป็น ของตระกูล เป็นคนของตระกูล ฟูสินะ ถ้าคุณกล้ามาขัดขวางเราแล้วก็ ถึงคุณจะเป็นคนของตระกูลฟู เราก็คงไม่สามารถปล่อยคุณไปได้ง่ายๆหรอกนะ คุณมันก็เหมือนนักเลงแหละ น่าจะคอยขู่และทำร้ายเจ้าของบ้าน ถ้าพวกเขาไม่ยอมขายให้กับพวกคุณต่อไปนี้ ฉันจะไม่ยอมให้คุณทำตามใจตัวเองอีกแล้ว <laughs> เธอไม่สามารถทำอะไรพวกเราได้หรอกนะ นี่คือสัญญาสำหรับการขายบ้านหลังนี้ นี่คือสัญญาซื้อขาย ซูเฟิง นายห้ามเซ็นสัญญาเด็ดขาดนะ เขาเป็นคนที่ขึ้นชื่อเรื่องการโกง ไม่ นายอย่าไปเชื่อเธอ เราจะจ่ายเงินจำนวนมากให้นายเลยล่ะ นอกจากนั้นนะ นายยังมีลูกสาวที่ยังอายุน้อยอยู่ นายน่าจะนายไม่เซ็นสัญญากับฉัน ฉันกลัวว่าในอนาคตลูกสาวของนายและนายอาจจะมีปัญหาด้วยก็ได้ นายนี่มันไม่ต่างอะไรกับหมาเลยจริงๆ ทำไมนายต้องเอาเด็กมาเกี่ยวข้องด้วย ตอนนี้ฉันต้องการให้นายเซ็นสัญญาโดยเร็วที่สุด เวลาของฉันมีค่ามาก ฉันแนะนำให้นายเซ็นมันซะ เพื่อที่นายกับลูกสาวของนายจะไม่พบเจอกับปัญหาในอนาคต คุณพ่อคะ อย่าขายบ้านนี้เลยนะคะ ถ้าคุณแม่กลับมา คุณแม่เศร้า จะต้องเศร้ามากแน่ๆเลยค่ะ โอเค ถ้าชูเหยาพูดอย่างนั้น พ่อก็ไม่ขายมัน เฮ้ เด็กน้อย เธออย่าสร้างปัญหาให้กับฉันเลยนะ ดังนั้นเธอจงหุบปากของเธอซะ แง่ ฉันเตือนแกแล้วว่าอย่าทำให้ลูกสาวของฉันกลัว แกนี่ช่างรนหาที่ตาย แกกล้าพูดกับหัวหน้าของเราแบบนั้นได้ไง แกนี่มันช่างรนหาที่ตาย แกคงปิดปากของแกไม่ได้สินะ ฉันจะช่วยแกปิดปากเน่าๆของแกลงซะ ซูเฟิงนายทำอะไรไป <coughs> ขอไปนะ <coughs> ชูเหยาลูกชอบกอริลล่าไหม ชูเหยาชอบค่ะ โอเค ลูกลองปิดตาพ่อจะแสดงกอริลล่าให้ลูกดู ชูเหยาจะปิดตาแต่คุณพ่อจะแสดงกอริลล่าให้ชูเหยาดูได้ยังไงกันคะ แค่ลูกรอลูกจะพบมันในไม่ช้า เกิดอะไรขึ้นทำไมฉันไม่สามารถขยับได้ ตอนนี้เรามาเริ่มกันเถอะ1 นาทีต่อมาคุณพ่อคะเมื่อไหร่หนูจะเปิดตาได้คะ โอเคตอนนี้ลูกลืมตาได้แล้วล่ะ โอ้ คุณพ่อคะทำไมหน้าของพวกเขาถึงเป็นแบบนั้นล่ะคะ มันเป็นเครื่องสำอางน่ะ หนักใจเลยผู้หญิงคนนี้บอก <laughs> ชูเหยาอย่าไปสนใจพวกเขาเลยเราไปกินอาหารกันเถอะ พวกแกจงรีบออกไปอย่างรวดเร็วถ้าพวกแกยังกล้ามามีปัญหากับฉันอีกแล้วก็ ลุงตู่ก็ไม่สามารถช่วยพวกแกได้หรอกนะลุงตู่ <laughs> ลุงตู่มาเกี่ยวเลยเนี่ย <coughs> ครับพวกเราจะรีบออกไปจากที่นี่โดยเร็วที่สุดเลยครับกลิ้ง What the fuck พระเอกงงเลย ฉันจะขอเตือนนายเลยนะอย่าใช้ความรุนแรงต่อหน้าชูเหยาอีกฉันรู้น่า ฉันยอมฟังเธอดีกว่าโดนเธอด่าละกัน ประธานบริษัทอสังหาริมทรัพย์หลินเทียนหัว แกนี่มันไม่ต่างอะไรกับขยะเลยจริงๆแกนำคนไปมากมายแต่แกกลับแพ้ให้กับคนคนเดียวแกยังกล้ามาเสนอหน้าให้ฉันเห็นอีกเหรอ ผู้ชายคนนั้นแข็งแกร่งมากและเขายังมีเวทมนต์บางอย่างดังนั้นพวกผมจึงไม่สามารถเอาชนะเขาได้ครับหัวหน้า นักเวทงั้นเหรอถ้าเขาเป็นนักเวทจริงๆแล้วก็แผนที่เราวางมาทั้งหมดได้พังแน่ ใจเย็นๆก่อนครับหัวหน้า ถ้าเขาเป็นนักเวทเราก็แค่หาจ้างนักเวทที่เก่งกว่าเขาแล้วให้นักเวทที่เราจ้างมาไปฆ่าเขาก็สิ้นเรื่อง <laughs> ดูเหมือนว่านายจะฉลาดเหมือนกันแฮะเราจะจ้างนักเวทมาและให้เขาไปจัดการกับหมอนั่นซะ ท่านปรมาจารย์เฉินมาแล้วค่ะ เร็วเข้ารีบพาเขามา ท่านปรมาจารย์เฉินเชิญนั่งเลยครับปรมาจารย์เฉิน หลินเทียนหัวไม่ได้พบกันนานเลยนะ ฉันได้ยินว่ามันเป็นเพียงปัญหาเล็กๆฉันสามารถแก้ไขได้อย่างง่ายดายดังนั้นนายจึงไม่ต้องกังวลไป ขอบคุณท่านปรมาจารย์เฉินที่มา ท่านปรมาจารย์เฉินเจ้าหมอนั่นแข็งแกร่งมากเลยครับความแข็งแกร่งของเจ้านั่นไม่สามารถประเมินได้ ไม่ว่าเจ้านั่นจะแข็งแกร่งแค่ไหนเขาก็แข็งแกร่งกว่าคนธรรมดาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแหละน่า เจ้านั่นไม่สามารถต่อสู้กับอสูรของฉันได้หรอกน่า โชว์ skill ก็ตอนที่ 4 ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปต่อตอนที่ 5 กันเลย ก็ตอนนี้ก็อยู่ตอนที่ 5 part 1นะครับผมมันมี 2 part นะต่อตอนเนี่ยตอนที่ 5 เนี่ย ก็ไปต่อกันเลย เจ้าอสูรนี่มันคืออะไรกันครับ นี่คืออสูรที่ฉันเลี้ยงเอาไว้ ถึงคนที่นายพูดถึงจะแข็งแกร่งเพียงใด ก็ไม่ใช่คู่มือของอสูรตัวนี้อย่างแน่นอน ผมคิดว่าเขาคงไม่อาจเทียบกับอสูรของท่านได้หรอกครับ ปรมาจารย์เฉิน ด้วยความช่วยเหลือของท่าน พวกเราจะตอบแทนท่านเป็นอย่างงามเลยล่ะ ฮ่า นายจงรีบออกไปจัดการซะ ขอรับนายท่าน ปรมาจารย์เฉิน ผมขอให้งานนี้ประสบความสำเร็จได้ด้วยดี นายไม่ต้องเป็นห่วงไป ห้องนี้สวยเหมือนกันแฮะ ห้องนี้ถูกตกแต่งโดยแม่ของชูเหยา แต่ครอบครัวที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ พวกเขาได้ย้ายพวกเฟอร์นิเจอร์อันใหม่ออกไปแล้ว พวกเขาแทนที่ด้วยของเก่า ไอ้พวกระยำนั่น ฉันน่าจะฆ่าพวกมันไปซะ นี่ฉันบอกนายแล้วนี่ว่าอย่าทำร้ายใครหรือพูดคำหยาบต่อหน้าเด็ก มันจะส่งผลต่อเด็กในอนาคตได้ ยายนี่พูดเก่งชะมัดแฮะ ฉันรู้น่า ทีนี้ส่งเธอมาให้ฉัน ฉันจะดูแลเธอเอง มีเสื้อผ้าเด็กและผ้าห่มใหม่ๆอยู่ในบ้านของฉัน ของฉัน นายไปช่วยฉันยกมาให้ชูเหยาหน่อย ได้ แล้วก็ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะ บ้านของฉันอยู่ข้างๆบ้านนายนี่แหละ เอาใหม่ นี่พูดของผู้หญิงนะ <coughs> เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บ้านของฉันอยู่ข้างๆบ้านนายนี่แหละ รอสักครู่ มีปัญหาอะไรงั้นหรอ นายต้องถอดรองเท้าและเปลี่ยนรองเท้าที่เตรียมไว้ นี่คือกฎของที่นี่ และนายควรให้ชูเหยาทำแบบนี้เพื่อฝึกมารยาทไปตั้งแต่เด็กยังเด็กนะ โอเค ฉันเข้าใจแล้ว เดี๋ยวฉันจะสอนชูเหยาให้เป็นแบบนี้นะ ฉันอยากจะบอกกับยายนี่ว่าในฐานะที่ฉันเป็นพ่อของฉัน จะไม่สอนให้ลูกของฉันเป็นผู้หญิงที่จู้จี้เหมือนกับเธอแน่ โอเค ตอนนี้ตามฉันมา ก็ตอนที่5 part 1ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็ ถ้าคลิปนี้พูดติดขัดหน่อยก็ขออภัยนะครับ <laughs> เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเสลดติดคอ <laughs> ก็บ๊ายบายเป็นคลิปหน้าครับผม